สวัสดีครับผม ZoLKoRn Vlog วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของแฟน เรื่องของพัดลมนะครับที่มีคำถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะว่า ผมจะซื้อพัดลมติดหม้อน้ำตัวนั้นติดหม้อน้ำตัวนี้ หรือพัดลมติดเคส พัดลมแปะ heatsink นะครับเลือกตัวไหนดี ตัวไหนเหมาะสม รวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ที่วันนี้จะมาไขข้อข้องใจให้ได้รับทราบกันถึงวิธีการเลือกซื้อพัดลมให้เหมาะสมกับการใช้งานของแต่ละคนแต่ละลักษณะงานโดยหลักๆนะครับ จะมาพูดถึงในส่วนของตัว Airflow หรือว่าหน่วยที่เป็น CFM กับในเรื่องของ Static Pressure ที่หลายคนสงสัยว่าเลือกแบบไหนดี ให้ความสำคัญกับตรงไหนมากกว่ากัน หรือตรงจุดไหนดีกว่ากันนะครับ อย่างเช่น TUF Fan ที่อยู่ในมือผมตรงนี้เป็นพัดลมขนาด 120มิลลิเมตรจากทาง TT Premium ซึ่งก็มีให้เลือกหลากหลายสีนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมอยู่ในมือผมตรงนี้ก็เป็นสีอะไรไม่รู้ออกฟ้าเข้มๆมืดๆกับสีเขียวทหารนะครับ และสเปคหน้ากล่องมีระบุเอาไว้ว่านี่ Radiator Fan บอกไว้ชัดเจนเลยว่าเป็นพัดลมที่ออกแบบมาสำหรับหม้อน้ำนะครับ มี Static Pressure 2.41 มิลลิเมตร H2O มันคืออะไรอะมิลลิเมตร H2O หลายคนอาจจะสงสัยเรื่องของเสียงไม่ยากนะครับ ก็คือความดังและรอบการทำงานสูงสุดที่ 2,000 RPM หลังกล่องเป็นที่อยู่ของสเปคที่หลายๆท่านเอามาใช้เป็นตัวเปรียบเทียบเวลาจะเลือกพัดลมยี่ห้อนั้นรุ่นนั้นรุ่นนี้ต่างๆนะครับ เรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าชื่อที่เราสงสัยกันนะครับสำหรับ CFM CFM นี่คืออะไร CFM นี่ถ้าเกิดเอาคำเต็มๆของมันก็คือ cubic foot per minute ก็คือลูกบาศก์ฟุตต่อนาที ซึ่งเป็นหน่วยของอัตราการไหล เป็นเรื่องของ flow นั่นเองนะครับ ส่วนมิลลิเมตร H2O คำเต็มๆของมันคือ millimeter water นะหรือมิลลิเมตร water ก็คือเป็นหน่วยของความดัน หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ pressure นะครับทำไมถึงบอกว่าเป็นความดัน แล้วทำไมไม่บอกมาเป็นแบบง่ายๆไปเลย PSI นะครับหรือบาร์ทำไมไม่บอกมาเป็นแบบนี้ มันมีเหตุผลเพราะว่าตัวเลขถ้าเกิดบอกมาเป็น PSI บอกมาเป็นบาร์ตัวเลขมันจะน้อยมาก ก็เลยเป็นการเลี่ยงบาลีเพื่อให้มันดูว่าตัวเลขเยอะแต่ถ้าเกิดในทางวิศวกรรมมันมีที่มาที่ไปนะครับมิลลิเมตรน้ำที่เอามาเรียกใช้ตรงนี้ที่มาของมิลลิเมตรน้ำนะครับหรือว่ามิลลิเมตร H2O ถ้าหากใครเรียน Fluid Dynamic จะนึกตรงนี้ออกเรื่องของอะไรนะ Capillary Tube นะครับ Capillary Tube ใช่แหละนะถ้าผมเรียกผิดขออภัยด้วยนะครับคือเป็นเรื่องของความแตกต่างระหว่างระดับน้ำใน ในท่อนะครับในท่อขนาดเล็ก โดยเมื่อเรามีความดันที่นี่ฝั่งนี้ แล้วความดันที่ลงมาสามารถนะครับทำให้เกิดความแตกต่างของระดับน้ำในท่อได้กี่มิลลิเมตร กลายเป็นมิลลิเมตรน้ำและเราจะเปลี่ยนความแตกต่างตรงนี้ได้อย่างไร หากว่าใครเรียน fluid นะครับ มันก็คือ rho G S นั่นเองนะ ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็คือความดันมันคือ pressure แล้วเจ้ามิลลิเมตรน้ำที่ว่านี้บอกอะไรกับเรา ส่วน CFM cubic foot per minute เอาง่ายๆเลยก็คือบอกไปแล้วว่ามันคืออัตราการไหลนะครับ อัตราการไหล ก็ง่ายๆ cubic foot 1 ลูกบาศก์ฟุตต่อนาที เอาง่ายๆ มีกล่องนะครับในขนาด 1 ฟุตคูณ 1 ฟุตคูณ 1 ฟุต กว้างคูณยาวคูณลึก แล้วเท่ากับว่าถ้ามองง่ายๆ เอาน้ำใส่เข้าไปหรือเอาอากาศใส่เข้าไป จนเต็มที่ความดันใดความดันหนึ่งนะครับ แล้วมันเต็มใน 1 ลูกบาศก์ฟุตเนี่ยใช้เวลากี่วิ หรือใน 1 นาทีได้กี่ลูกบาศก์ฟุต ตัวอย่างเช่น พัดลมตัวนี้ที่อยู่ในมือผมนะครับ สเปคของมันระบุมาเป็นอย่างไรบ้าง เรามาชมกันที่หน้าเว็บนะครับ นี่เลย ตัว ToughFan 12 ตัวนี้บอกว่าเป็น High Static Pressure Radiator Fan แบบนี้ง่าย เพราะว่าระบุมาชัดเจนว่าออกแบบมาสำหรับติดตั้งหม้อน้ำแต่ไม่ได้หมายความว่า พอบอกว่าเป็น Radiator Fan คุณจะเอาไปติดเคสไม่ได้ สามารถติดตั้งได้ เอาไปแปะกับซิงค์ลมนะครับ ได้ไหมคำตอบก็คือได้ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องแปะหม้อน้ำเท่านั้น แต่หากว่าเลือกใช้งานสำหรับหม้อน้ำมันจะเหมาะสมนะครับ คือออกแบบมาเพื่อหม้อน้ำโดยตรงนั่นเอง และตัวที่จะมาเปรียบเทียบเป็นรุ่นเพียวดูโอนะครับจากทาง TT 12 เซนเหมือนกัน และอีกหนึ่งตัวก็คือ Ring 12 เลดซึ่งเป็นพัดลมรุ่นค่อนข้างเก่า ปัจจุบันนี้ อาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนัก เพราะว่ามันไม่ฟุ้งฟริ้งกรุ้งกริ้ง แต่จากตัวเลขหรือจากหน่วยที่ให้ชมกันไปเมื่อตะกี้นะครับนี่ CFM กับมิลลิเมตร H2O เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าตัวนี้ที่บอกว่า High Static Pressure ก็คือมิลลิเมตร H2O ตรงนี้มันเท่าไหร่นะครับ ลองมาชมกันนะ นี่ ที่ ToughFan เราดูสเปค ToughFan ตัวนี้รอบสูงสุด 2,000 รอบนะครับ Max Static Pressure ก็คือความดันสูงสุด 2.41 มิลลิเมตรน้ำ และ Max Air Flow ลูกบาศก์ฟุต per min 58.35 นะ ขออนุญาตเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ จดจดจดลืมเอากระดานอันเล็กมานะครับ ตัวที่1นะ ตัวที่ 1 นี่ 2,000 RPM นะครับ 2.41 มิลลิเมตร H2O Airflow 58.35 CFM CFM ตัวที่ 2 ที่เราจะทำการเปรียบเทียบ ตัวที่ 2 ก็คือ Pure Duo Pure Duo 12 เซนเหมือนกัน รอบสูงสุด 1,500 RPM 56 1.72 มิลลิเมตร H2O แล้วก็ 56.51 CFM สุดท้ายตัวที่ 3สำหรับ Ring Ring นี่ 1,500 RPM 1,500 รอบสูงสุด และ Static Pressure 2.01 มิลลิเมตร H2O แล้วก็อัตราการไหล 40.6 CFM ซึ่งความแตกต่างที่เกิดขึ้นตรงนี้เรามาดูตรงไวท์บอร์ดนะครับ จะได้ง่ายเปรียบเทียบกันแบบชัดๆ เริ่มต้นตัวแรกคือตัวนี้เลย ToughFan รอบ 2,000 รอบต่อนาที มี Static Pressure 2.41 มิลลิเมตรน้ำ อัตราการไหล 58.35 พอเป็นตัวที่ 2 นะครับ ตัวเพียว รอบแค่ 1,500 รอบ แต่ Static Pressure น้อยกว่าตัวแรก อัตราการไหลน้อยกว่า แต่ถ้าเกิดดูจากรอบ รอบน้อยกว่า ได้อัตราการไหลใกล้เคียง แต่ความดันน้อยกว่ามากนะครับ พอมาดูตัวสุดท้ายตัวที่ 3 1,500 รอบเท่าๆกันกับตัวที่ 2 แต่ Static Pressure เยอะกว่า อัตราการไหลน้อยกว่า ซึ่งเท่ากับว่าพัดลมแต่ละตัวมีจุดเด่น มีจุดด้อยที่แตกต่างกันออกไป การใช้งานก็จะมีความแตกต่างกันออกไป และย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงที่บอกว่าทำไมเขาถึงบอกเป็นมิลลิเมตรน้ำทำไมไม่บอกเป็นบาร์ทำไมไม่บอกเป็น PSI 2.41 มิลลิเมตรน้ำนะครับ หากว่าเปลี่ยนเป็น PSI ลองดูตัวเลขที่ปรากฏนี่ 0.0034 PSI หากมันมาอยู่หลังกล่อง แล้วบอกว่า static pressure 0.0034 หรือหากมันเป็นบาร์ 0.000236 มันจะแปลกๆ และจดจำกันยาก แล้วก็มันดูตัวเลขแบบ อุ้ยน้อยจังเลย มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาที่จะทำให้แบบว่า อุ้ยทำไมมันน้อยจัง มันจะใช้ได้ไหมเนี่ย ก็เลยเลี่ยงมาใช้เป็นในส่วนของมิลลิเมตรน้ำแทนลักษณะของคล้ายๆกับแรงดันของปั๊มที่เป็น head pump นะครับ ก็จะบอกมาเป็นเมตรน้ำหรือมิลลิเมตรน้ำนั่นเอง ซึ่ง ตัวนี้ที่บอกไปแล้วว่ามันคือเรื่องของความดัน อธิบายง่ายๆเลย หากว่าหน่วยตัวเลขสำหรับมิลลิเมตรน้ำเยอะ เท่ากับว่าพัดลมตัวนี้นี่มีแรงดันที่ด้านขาออกนะครับ สูงสามารถมุดสามารถทะลุทะลวงได้ดีกว่า ปริมาณลมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ถ้าเราดูที่นี่เห็นไหม pressure อันนี้เยอะกว่า แต่ปริมาณลมน้อยกว่าในขณะที่รอบเท่ากันนะครับ แต่พอตัวนี้รอบเท่ากันได้เรื่องของปริมาณหรืออัตราการไหลมากกว่า แต่ pressure น้อยกว่า ซึ่งคราวนี้เราต้องดูแล้วว่าเราจะเลือกไปใช้งานกับอะไร ยกตัวอย่างเช่น หากเป็น heat sink แบบนี้ จะเห็นได้ว่า heat sink ครีบมันค่อนข้างห่างนะครับ กว้าง เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ความดันสูงมากก็ได้ เรามาเน้นที่ในส่วนของ flow เยอะๆ ถ้าเกิด flow เยอะอย่างเช่น 2 ตัวนี้รอบเท่ากันนะครับ ความดันน้อยกว่า แต่ flow เยอะกว่า เลือกตัวนี้แปะ heat sink จะได้ผลดีกว่าตัวนี้ แต่ไม่สมบูรณ์ไม่ 100%เสมอไป เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิด heat sink ของคุณมีฟินที่ถี่มาก ที่แน่นมาก บางทีใช้ตัวนี้พอความดันน้อยนะครับ จริงอยู่ว่า flow เยอะ แต่มันอาจจะไม่สามารถมุดลมไม่สามารถมุดเข้าไปแล้วออกมาด้านหลังได้มากพอทำให้ความร้อนเกิดการสะสม เพราะว่าอากาศไหลผ่านได้น้อย เอาความร้อนมาทิ้งได้น้อย บางทีเอาตัวนี้มาแปะ heat sink ตัวเดียวกัน เปรียบเทียบกับตัวนี้ บางทีตัวนี้ให้ผลที่ดีกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูก่อนว่า heat sink มีความถี่ความชิดของฟินมากน้อยขนาดไหน และถ้าเกิดมาดูตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี่ทั้งความดันทั้ง pressure และในส่วนของ cubic foot per min คืออัตราการไหลเยอะกว่า เท่ากับว่าตัวนี้มีสเปค หรือมีความสามารถในการทำงานในการระบายความร้อนได้ดีกว่า 2 ตัวนี้แน่นอน แต่สิ่งที่ต้องแลกออกมาด้วยอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของเสียงรบกวน เนื่องจากว่ารอบมันสูงกว่า แต่ไม่เสมอไปเช่นเดียวกันว่ารอบสูงกว่าแล้วจะเสียงดังกว่า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการออกแบบของตัวใบพัด พัดลมบางตัวรอบสูงถึง 3,000 รอบ แต่มีเสียงเบากว่าพัดลมบางตัวที่รอบเพียงแค่ 1,500 รอบก็มีนะครับ และหนึ่งในสิ่งที่นิดหนึ่งหลายคนมักจะถามกันว่าเนี่ยถ้าผมซื้อพัดลมมาแปะหม้อน้ำลองดูว่าช่องว่างที่อากาศจะมุดเข้าไป มันน้อยมากมันแคบกว่า heat sink เยอะนะครับพอเป็น heat sink เนี่ยฟินมันถี่มันไม่ถี่มากมันห่างกว่า พอมาเจอหม้อน้ำหม้อน้ำมันถี่กว่ามาก พอเป็นแบบนี้ flow อย่างเดียวอาจจะช่วยไม่ได้ เราต้องการ pressure เพื่อให้มันมีแรงผลักอากาศให้มุด จากด้านหนึ่งมาออกด้านหนึ่งได้มากที่สุดนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าระหว่าง 2 ตัวนี้เลือกมาติดหม้อน้ำถ้าเป็นผมนะครับ อาจจะเลือกตัวนี้เพราะว่ามี pressure มากกว่าแต่ flow ก็น้อยกว่า ซึ่งมันสัมพันธ์กัน สมมุติว่านะครับ pressure เยอะก็จริง สั่งอากาศมุดได้ดี แต่ผ่านได้น้อย แล้วพอมาเป็นตัวนี้ pressure น้อย มุดสั่งอากาศมุดออกมาแต่ด้วย flow ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ บางทีเผลอๆ มุดออกมาได้เท่าๆกับตัวนี้ก็คือได้เป็นสเปคแบบนี้ จากสเปคที่บอก 56.51 พอมาเจอช่องแคบๆ แล้วความดันน้อยอาจจะมุดออกมาได้ 40.6 แต่พอเป็นตัวนี้นะครับ จริงอยู่ว่า pressure เยอะ แต่ในโลกของความเป็นจริงมันไม่ 100%อยู่แล้ว มันอาจจะออกมาได้แค่ 38 39 สูญเสียเล็กน้อย กลายเป็นว่า 2 ตัวนี้พอๆกันนะครับ เพราะอะไรถึงไม่สามารถตอบได้ หรือฟันธงตายตัวว่าตัวไหนจะดีกว่ากัน ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ของแต่ละคนด้วย หม้อน้ำก็มีการออกแบบที่แตกต่างกัน บางตัวครีบห่าง บางตัวครีบชิด ซึ่งจะนับกันว่า 1 นิ้วมีกี่ครีบ ยิ่งเยอะก็เท่ากับว่ามันยิ่งถี่ยิ่งละเอียด ลมก็จะผ่านยาก เราก็ต้องการความดันที่มันเยอะกว่านะครับ ส่วนในกรณีของการเอาไปแปะเคส ลองนึกดูเองแล้วกันนะครับสำหรับเคสมันไม่ได้มีช่องที่มันถี่แบบนี้ที่ต้องการความดันสูง ถ้าเอาแบบจำง่ายๆ สั้นๆนะครับ แต่คุณต้องเข้าใจที่ผมอธิบายไปทั้งหมดก่อน หากเลือกพัดลมเพื่อใส่เคส เอาง่ายๆเลย เน้น flow เยอะๆ เพราะอะไร เพราะว่าเคสมันค่อนข้างโปร่ง เอาอากาศให้เข้าไปเยอะที่สุด เอาอากาศให้ออกจากเคสได้เยอะที่สุด ก็เท่ากับว่านำความร้อนออกมาได้เยอะที่สุด ไม่ต้องไปสนใจเรื่องของ static pressure มากนัก ส่วนถ้าหากว่าติดหม้อน้ำนะครับ เราต้องดูที่ static pressure ให้สูงเข้าว่า และ flow ถ้าเกิดว่ายิ่งเยอะมันก็ยิ่งดี static pressure ยิ่งสูงก็ยิ่งดีในกรณีของหม้อน้ำ ส่วนพอเป็น heat sink แบบนี้นะครับ เราต้องดูเปรียบเทียบกันประเมินกันว่า เหมือนที่อธิบายไป pressure ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ flow ตัวไหนเยอะกว่า ตัวนั้นก็อาจจะให้ผลได้ดีกว่า เราต้องดูก่อนว่า heat sink ของเราอ่ะครีบมันถี่มันห่างมากน้อยขนาดไหนก่อนที่จะให้ความสำคัญกับ pressure ก่อน หรือให้ความสำคัญกับ flow อัตราการไหลมากกว่ากัน หรือถ้าเอาง่ายๆ ที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ ถ้าเกิดเยอะทั้งคู่อย่างเช่นตัวที่ 1 ตรงนี้นะครับ Pressure ก็สูง Flow ก็เยอะ เลือกตัวนี้ราคาอาจจะสูงกว่า บางทีอาจจะเกินงบ คราวนี้ก็บีบหัวใจกันนิดนึงว่าจะไปทางไหนดีนะครับ แต่ถ้าเกิดตรงนี้เยอะกว่าแล้วรอบต่ำกว่าตัวนั้นน่ะเป็นอะไรที่เจ๋งมาก และนะครับตัวอย่าง 3 ตัวตรงนี้ ผมไม่สามารถบอกได้ว่าตัวไหนดีที่สุด เพราะว่าลักษณะการใช้งาน รูปแบบการใช้งานของแต่ละท่านแตกต่างกัน แต่คิดว่าสิ่งที่นำเสนอไปตรงนี้ สิ่งที่ผมพยายามสื่อออกไปในเรื่องของ CFM Cubic Foot per min และในส่วนของ Static Pressure ว่ามันมีประโยชน์ในจุดไหน หากว่าเข้าใจก็จะช่วยให้หวังว่านะครับ ช่วยให้สามารถตัดสินใจเลือกพัดลมมาใช้งานให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราได้นะครับ และหากว่าต้องการรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆ เกี่ยวกับการเลือกใช้พัดลมก็สามารถแนะนำติชมนะครับ หรือทิ้งคำถามเอาไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้ ส่วนตรงนี้เอาแบบสั้นๆ แบบภาพรวมทั้งหมดก่อน ถ้าเกิดจะให้มาซอยยิกๆอีกทีหนึ่งค่อยว่ากันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่กำลังมองหาพัดลมอยู่ณเวลานี้ก็ต้องขอบคุณทีทีด้วยนะครับสำหรับพัดลมแรงๆ สวยๆ เงียบๆ ตัวนี้ใครสนใจก็ลองไปส่องๆดูได้มีหลายสีนะครับ รวมทั้งทุกท่านที่แวะเวียนกันเข้ามารับชมนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาฝากติดตามผลงานก็ YouTube Facebook และ Twitch TV วันนี้คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันครับผม บายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.